โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้า truemoney Wallet มาใหม่นะครับมาแนะนำเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับผมทำเงินได้ที่ สี่พันยี่สิบห้า บาทนะครับ สามารถถอนได้นะครับตั้งแต่ สิบ บาท จนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับกดถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ คะแนนก็จะถูกตัดออกไปเนาะ การทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดดูวิดีโอตรงหน้าแรกนะ การทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดดูวิดีโอตรงหน้าแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ หลังจากที่เราดูเสร็จเนาะ ก็เหมือนกับการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเล่นแอปนี้นะครับ หรือว่าสนใจในสองการทำงานของแอปนี้นะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาเล่นเลยเนาะ เพราะแอปนี้ก็ยังถอนแล้วก็เล่นได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่านะหลังจากที่รอมาประมาณ สอง วินะนี่นะครับก็คือได้รับเงินมา สองร้อย บาทเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังถอนแล้วก็เล่นได้ปกตินะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งแอปนี้ได้ตามผมเลยเนาะ
โอเคนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับตรงคำว่าลิงก์โหลดเนาะกดเข้ามาก็จะเจอคำว่า Get it on นะ Google Play เนาะกดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะเราก็ติดตั้งในสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับกดเปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะทำการลงทะเบียนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S สาม T Q F N นะครับจากนั้นก็กดยืนยันเนาะการที่เราใส่จะได้รับ พันห้าร้อย คะแนนฟรีๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะก็กดยืนยันได้เลยนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะตรงมุมบนซ้ายนะก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับจะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเนาะเราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับวิธีการเล่นนะครับกดมาตรงหน้าหลักเนาะตัวนี้จะเป็นการดูในสอง YouTube เลยนะครับตัวนี้จะไม่มีโฆษณาเลยเนาะย้ำว่าจะไม่มีโฆษณานะครับแล้วเราสามารถดูได้จริงๆเลยเนาะดูการดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ เราได้รับเหรียญเสร็จนะครับเราสามารถที่จะมากดรับได้หรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรต่างๆได้นะในสองตัวนี้เหรียญจะหาง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเนี่ยมาเช็คอินรายวันได้เนาะตรงหน้าแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นในสองภารกิจที่เราทำได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดได้ในสองตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายชวนก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าใครจะดูโฆษณาก็ได้นะครับเพื่อที่จะรับสองร้อยห้าสิบเหรียญเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับก็กดเข้ามาตรงเชิญเนาะตรงนี้นะครับเราสามารถแชร์ลิงก์ก็ได้นะหรือว่าใครจะกดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับหรือว่าจะส่งไปที่ message หรือว่า Facebook บัญชีไลน์อะไรต่างๆก็ส่งไปได้นะครับตัวนี้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้รับในสองเงินมากขึ้นเนาะการทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะเพราะว่า ก็เป็นแอปมาใหม่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ดู YouTube นะครับแล้วได้รับเงินเข้า truemoney Wallet เนาะตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะครับจะถอนเข้า truemoney Wallet นะครับตั้งแต่ สิบ บาทนะครับจนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะในสองแอปนี้นะก็คือถอนได้จริงนะเพราะมันเป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครที่มียอดถอนถอนได้แล้วนะครับก็ลองถอนดูนะครับเพราะว่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าดูโฆษณาหรือว่าดู YouTube ไปเท่าไหร่แล้วถึงจะได้ หนึ่งแสนเหรียญเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตอนนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็แนะนำให้ดู YouTube นะเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะครับมันก็มีแค่ฟังก์ชันเดียวเนาะที่สามารถได้ทำได้นะก็คือการดู YouTube เนาะที่มันได้เหรียญได้เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะขั้นต่ำของเขาก็คือ สิบ บาทนะจนถึง สองร้อย บาทที่เราถอนได้ต่อวันเลยเนาะก็คือเยอะมากนะนี่นะผมมองว่าน่าสนใจมากนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เวลาว่างนะให้เป็นประโยชน์เนี่ยตอนนี้แอปนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งดาวน์โหลดลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยมันจะได้อะไร
โอ้ครับประมาณสาม เสือจักรพรรดิโคโนเขาเรียกซี่โครงเสือ ซี่โครงเสือนะ ค่อยๆเดินดู
นี่นะมันก็จะบอกนะแต่ตอนนี้เราก็จะยังไม่ได้รับเหรียญเนาะก็ดูไปเรื่อยนะครับตรงนี้จะย้ำเลยนะครับว่าทุกคลิปจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยเนาะเพื่อที่จะนำเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า truemoney นะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีแค่นี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ